ในยามที่เราหลับตา จิตของเราจะเดินสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกของความฝันที่บางครั้งก็เป็นช่องทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งสัญญาณเตือนเรา สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าลี้ลับ ทุกท่านอยู่กับอาจารย์โซ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องความฝันบอกเหตุกันค่ะ เขาว่ากันว่าความฝันแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือฝันเตือนเรื่องโชคลาภหรือฝันเตือนภัย และนี่คือความหมายของความฝันยอดฮิตที่คนโบราณเชื่อกันมาแสนยาวนาน คุณเคยฝันเห็นงูไหมคะ โดยเฉพาะงูใหญ่ หรือว่างูสีทอง ความเชื่อของคนโบราณ เขาเชื่อกันว่าเป็นลางของโชคลาภและความรัก ถ้างูพันตัวพันขา นั่นหมายถึงคู่ครองที่ฟ้าลิขิตมาค่ะ แต่ถ้างูเลื้อยผ่านตัวเราหรือจ้องตา นั่นคือโชคใหญ่กำลังจะเข้ามา แต่ถ้าใครฝันเห็นพญานาค หรืองูที่ใหญ่มากๆ จ้องมองอยู่ แล้วมีแววตาที่เปล่งประกาย นั่นอาจจะเป็นสื่อบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ บางคนฝันเห็นพระหรือเครื่องราง ศาสนวัตถุ ถือว่าเป็นฝันมงคลมากเลยนะคะ การสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเสี่ยงโชคเล็กน้อย เพราะเชื่อกันว่าพระมาประทานพรให้เราในความฝันค่ะ ต่อมาฝันเห็นเด็กทารก หรือว่าอุ้มเด็กอ้วนจ้ำม่ำ นั่นเขาเรียกว่าฝันเรียกทรัพย์ เรียกโชค โดยเฉพาะถ้าฝันว่ามีคนยื่นเด็กให้ ถือว่าเป็นลางดีนะคะ อาจจะมีโชคจากสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ ต่อมาฝันเห็นน้ำไหลเย็น หรืออาบน้ำในที่ที่สะอาด เช่น บึงหนองหรือคลองนั่นเอง เป็นสัญญาณของการล้างเคราะห์ สิ่งร้ายๆจะผ่านพ้นไป และชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นค่ะ ถ้าในฝันรู้สึกว่าเย็นสบาย นั่นอาจจะแปลว่าโชคลาภกำลังจะมาหลั่งไหลเหมือนสายน้ำค่ะ ถ้าใครฝันตามที่อาจารย์โซพูดมา ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ดูนะคะ ทีนี้เรามาดูฝันเตือนภัยกันบ้าง บางคนฝันว่าฟันหลุดฟันโยก หรือมีเลือดออกในช่องปาก นั่นเป็นฝันที่โบราณเตือนว่า คนในครอบครัว คนใกล้ตัว หรือคนที่คุณรัก อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือจากไป ต้องรีบทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเลยล่ะค่ะ บางท่านฝันว่ารถหายหรือของมีค่าหาย เตือนเลยนะคะ ให้ระวังเรื่องการเงิน การทำธุรกรรมหรืออย่าไว้ใจใครค่ะ อย่าได้ไปค้ำประกันใครเชียวละ หรือว่าอย่าลงทุน อย่าเสี่ยงอะไรทั้งสิ้น เพราะคุณอาจจะโดนโกง หรือโดนหลอกลวงเอาเปรียบได้นะคะ ถัดมาฝันว่าบ้านไฟไหม้ หรือเห็นไฟลุกโชน แม้จะฟังดูน่ากลัว แต่หากเป็นไฟไหม้ ไม่ได้เผาคน นั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ถ้าในฝันรู้สึกว่าร้อน รู้สึกว่ากลัว ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ หรือสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ ถัดมาฝันเห็นศพ หรือเข้าร่วมงานศพ นั่นถือเป็นการเตือนภัยทางอารมณ์ และพลังชีวิต ควรทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ หรือถวายเทียนเพื่อเสริมสิริมงคล ให้ชีวิตกลับมาสว่างไสวนะคะ ที่อาจารย์โซเล่ามาเนี่ย มีใครเคยฝันประหลาดแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ จริงๆแล้วเนี่ย ความฝันเนี่ยบางครั้งก็ไม่ใช่แค่ภาพในยามหลับนะคะ แต่คือสัญญาณจากฟ้าที่บอกใบ้ถึงสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงค่ะ ถ้ายิ่งฝันก่อนคืนวันหวยออกแล้วล่ะก็ คุณฝันชัด ฝันแม่น หรือรู้สึกว่าฝันดี อย่ามองข้ามนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่โชคกำลังเดินทางมาหาคุณก็เป็นได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายมู สายบุญ หรือแค่คนที่อยากรู้คำเตือนจากฟ้า จงจำเอาไว้นะคะว่า ความฝันดีนั่นคือของขวัญ แต่ถ้าฝันร้ายนั่นคือคำเตือนค่ะ และทุกความฝันล้วนมีเหตุผลที่มันปรากฏในชีวิตของเรา คืนนี้ก่อนนอน ลองตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดูนะคะ ขอให้ท่านส่งฝันดีมาเป็นยานแห่งโชคลาภ แล้วเช้าวันต่อมาก็อย่าลืมจดเลขกันละค่ะ เพราะบางทีความฝันเมื่อคืนอาจกลายเป็นโชคของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วทุกท่านฝันแบบไหนกันบ้าง มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆ ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะคะ หากคุณชอบเรื่องเล่าลี้ลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์โซก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะ